พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมาย ตั้งอยู่อำเภอพิมาย จังหวัดนครราชสีมา ซึ่งเป็นศูนย์กลางในการรวบรวมหลักฐานโบราณวัตถุ ศิลปวัตถุที่ได้จากการดำเนินงานทางโบราณคดีของกรมศิลปากร เป็นพิพิธภัณฑ์ที่เก็บรวบรวมหลักฐาน วัตถุโบราณที่ค้นพบในปราสาทหินพิมายและบริเวณแถบอารยธรรมอีสานตอนล่างค่ะ สิ่งของจัดแสดงที่สำคัญของพิพิธภัณฑ์แห่งนี้ก็คือพื้นที่ส่วนกลาง ซึ่งจัดแสดงประติมากรรมรูปพระเจ้าชัยวรมันที่ 7 มหาราชองค์สุดท้ายแห่งอาณาจักรเขมรโบราณ ซึ่งเป็นโบราณวัตถุชิ้นเยี่ยมที่มีชิ้นเดียวในประเทศไทย และพบได้ที่ปราสาทหินพิมายเท่านั้นค่ะ ทั้งนี้ยังเก็บรวบรวมโบราณวัตถุที่พบในปราสาทหินพิมายอีกหลายชิ้น อาทิ พระพุทธรูปนาคปรก ศิลปะลพบุรีพุทธศตวรรษที่ 18 ทับหลังสลักภาพพุทธประวัติตอนมารผจญ แผ่นทอง แผ่นเงินที่เกิดจากการขุดสำรวจบริเวณปราสาทหินพิมาย สะท้อนให้เห็นถึงความเชื่อที่ก่อให้เกิดความสวัสดิมงคลแก่ตนเองและศาสนสถานค่ะ ซึ่งความเชื่อเหล่านี้ยังสืบต่อกันมาถึงในสมัยอยุธยาเป็นราชธานี และเป็นรากฐานของประเพณีการวางฤกษ์ในปัจจุบันอีกด้วย นอกจากนี้ยังมีสิ่งของจัดแสดงอื่นๆที่น่าสนใจ อาทิ ทับหลังสลักภาพนารายณ์อวตาร ปาง วามนาวตาร ศิลปะลพบุรีพุทธศตวรรษที่ 15 พบที่ปราสาทเมืองแขก อำเภอสูงเนิน จังหวัดนครราชสีมาค่ะ หน้าบันสลักภาพพระอินทร์ทรงช้างเอราวัณ เครื่องประดับศิลปะสมัยลพบุรี ที่พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมายแห่งนี้ยังมีการจัดแสดงและเก็บโบราณวัตถุจำนวนมากกว่าอีก 10,000 ชิ้น ทั้งในส่วนจัดแสดงภายในและภายนอก ที่จะสะท้อนให้เห็นถึงรากวัฒนธรรม ภูมิปัญญาของคนรุ่นก่อน อันจะทำให้เยาวชนได้มีความรู้ความเข้าใจในวัฒนธรรม วิถีชีวิตดั้งเดิม อันเป็นส่วนหนึ่งที่เป็นรากฐานของคนโคราชอีกด้วยค่ะ สำหรับงาน Thailand Biennale ที่กำลังจะมีขึ้นในปี 2564 นี้ พิพิธภัณฑสถานแห่งชาติพิมาย ก็เป็นอีกหนึ่งสถานที่ที่อยากจะเชิญชวนให้ทุกท่าน เข้ามาร่วมซึมซับรากศิลปะวัฒนธรรม อันเป็นดั่งทุนทางวัฒนธรรม และสะท้อนให้เห็นถึงความเรืองรองบนพื้นดินจังหวัดนครราชสีมา ตั้งแต่อดีตสืบทอดเป็นมรดกวัฒนธรรมด้วยกันนะคะ